หน่อไม้ฝรั่งนี่ใช้รถทำให้หรือคนทำ
แรงนี่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ใช้จอบขุดจ๊อกจ๊อกอยู่
จอบอย่างเดียวเลย
จอบอย่างเดียวทำทั้งวัน
โอ้โห
ถ้ารู้อันนี้ก่อนเนี่ยมันจะสบายกว่านี้เยอะเลย
ครับกับทีมงานเกษตรพอดีได้ทำการมาหอดตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ5 ชั่วโมงกว่าครับกว่าสิหอดนะครับปูปลาฟ้าดวงมากมือคือเก่าครับ นะครับก็คือตอนนี้ห้องมาเดมาหอดแปลงแล้วลูกค้าเพิ่นปลูกหลายๆอย่างอันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งกล้วยเอียงผสมผสานกันไปเดี๋ยวลูกค้าว่าสีลมแปลงก็คือสีลมแปลงให้เขาลมแปลงให้แล้วก็ตอนการใช้งานให้ลูกค้าเบิ่งครับเดี๋ยวเขาจังเบิ่งตอนต่อไปนะครับว่ารถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นQ5นี่จะใช้งานได้ดีขนาดไหนอีกสักครู่จะได้ชมกันคือตอนนี้ทีมงานขออนุญาตเอารถลงจากรถก่อนนะครับเนาะนะครับ อันตอนแรกก็คือเราจะไถก่อนก็คือเราต้องถอดชุดของโรตารี่ออกทำให้มันเหลือ1เพลาเพื่อจะทำการไถนะครับโดยที่ถอดน็อตออกทั้งหมด9ตัว ครับสองตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยเป็น5ตัวนะข้างล่างอย่างละ2ตัวครับตัวนี้2เป็น7ตัวข้างล่าง2เป็น9ทั้งหมด9ตัวเพื่อที่เราจะเอาชุดตัวนี้ออกใช่ครับใช่ตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่เรากำลังถอดชุดโรตารี่หรือชุดพรวนดิน2เพลานั่นเองนะครับให้มันเหลือ1เพลานะครับเพื่อเราจะทำการไถ ปิดตัวนี้ไว้นะครับเพื่อทำการกันพวกดินเข้าไปตัวเฟือง คราวนี้เราจะใส่ล้อไถนะครับเดี๋ยวเอาล้อเหล็กใหญ่มาใส่นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำการไถให้ดูก่อนเลยนะครับ จะใช้เป็นเกียร์หนึ่งพอ เคยไถไหมเนี่ย เคยใช้รถไหม เวลาเลี้ยวคือเราหักเลี้ยวเลยไหมหักเลี้ยวเลยยกถ้ามันฟรียกยกช่วย ดินมันมีค่อนข้างที่จะแข็งหน่อย นะ ไถไปแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะใส่ชุดพรวนดิน1เพลามันจะมีชุดพรวนดินทั้งหมด2อย่าง จะเป็นชุด1เพลาแล้วก็ชุด2เพลา ตอนนี้คือจะใส่1เพลาก่อน ถามนิดหน่อยเป็นยังไงบ้างครับใช้แล้ว
ใช้งานได้ดีอยู่ครับ
ใช้งานดีใช้ง่ายไหม
ใช้ง่ายครับ
เคยใช้สักครั้งยังนี่
ไม่ครับ
จับแล้วเป็นไง
เบาครับ
เบาแรงเนาะ
เบาแรงครับ
โอเคโอเคอันนี้ก็คือยังไม่เคยใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพรวนอีกสัก 2-3 รอบนะครับให้ได้เนื้อดินให้มันเยอะกว่านี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใส่ชุดโรตารี่หรือชุดพรวนดิน2เพลานั่นเองเพื่อจะทำการตีดินอีกครั้งหนึ่งว่าชุด2เพลานี่มันจะตีดินได้ดีขนาดไหน พอเราตีดิน2เพลาเสร็จแล้วปุ๊บเราจะทำการใช้ใบสาดยกร่องยกแปลงนั่นเองคือขั้นตอนสุดท้าย ขออนุญาตถามหน่อไม้ฝรั่งนี่ใช้รถทำให้หรือคนทำ
แรงนี่แล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ใช้จอบขุดจ๊อกจ๊อกอยู่
จอบอย่างเดียวเลย
จอบอย่างเดียวทำทั้งวัน
โอ้โห
ถ้ารู้อันนี้ก่อนเนี่ย มันจะสบายกว่านี้เยอะเลย
<laughs> ขออนุญาตถามคุณพี่เนาะเป็นไงหลังจากใช้รถแล้วโอเคไหม
โอเคฮะ
ใช้ง่ายไหม
ใช้ง่ายครับ
มันไม่น่าจะเกินความสามารถเราไปได้ใช่ไหม
ครับ
เห็นคุณพี่จับก็คือเหมือนกับคนเคยใช้รถมาก่อนนะ
เขาเป็นช่างโยน
อ๋อ
ขับรถเขาซ่อมรถ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องห่วงอันนี้ดูยืนดูแป๊บเดียวก็ทำเป็นแล้วโอเคไหมคุณ
ไม่ต้องห่วง ค่ะ เขาซ่อมรถอยู่
โอเคครับ
โอเคชอบเลยไหมคุณพี่
ชอบครับ
สินค้าตัวนี้ก็คือรับประกันประกอบผิดพลาดจากโรงงาน1ปีมีตัวไหนบ้างมี1มีชุดเสื้อเกียร์2ชุดเครื่องกรณีที่รับประกันนี่เราต้องดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนตามระยะไหมน้ำมันเกียร์เปลี่ยนตามระยะไหมไม่ใช่ว่าใช้3 4 5 เดือนไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยมันสึกหรอมันพังเลยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ครั้งแรกนี่ก็20 ชั่วโมงเปลี่ยนทีหนึ่งหลังจากนั้นก็150
20 ครับผม ใช่ครับหลังจากนั้นทุกๆ150มันมีหลายช่องทางที่จะให้ติดต่อนะครับ Facebook เกษตรพอดี LINE ของเกษตรพอดีแล้วก็ช่องทาง YouTube ของเกษตรพอดีสามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง
แหละ
หรือจะสามารถติดต่อบริษัทโดยตรงก็ได้ครับเบอร์ติดอยู่ที่ตัวรถ หลังจากนี้ก็คือเราจะมีบริการหลังการขายให้กับลูกค้าบริการดีไม่มีทิ้งไม่มีป๋าเหมือนอยู่ในคอนเซปต์นะครับ
ก็ถึงป้า
หาบะถิ่มบะป๋าแต่บ้านเขาเอิญเนาะจะมี service หลังการขายให้เกิดสมมติว่าเครื่องมีปัญหาใช้ไม่เป็นหรือไม่เข้าใจตรงไหนนี่ก็คือโทรสอบถามได้คือเราจะให้หาข้อแนะนำต่างๆก่อนเราต้องดูแลลูกค้าแล้วสามารถแก้ได้ที่ตรงนี้ก็คืออาจจะทำให้แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นหนักต้องยกเครื่องกับบริษัทถ้าสนใจรถพรวนดินรุ่น Q5 ที่จังหวัดเลยอยากมาดูติดต่อบ้านจันแจ่มได้นะครับตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับเข้ามาติดต่อคุณป้าได้เลย
ได้ค่ะ
ครับผมงั้นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณป้า